โอ้ย นางสามัคคีกันมากฮัลโหล สิบเจ็ด สิบสี่นำมาตั้งแต่ต้นเกมเลยนะคะ บราซิลก็บราซิลเถอะเซตมาเอ่อแต้มเมื่อกี้บล็อกกาบี้สองครั้งติดบล็อกกาบี้ได้ จับฉ่ำมาก เลิศพวกเธอมันเลิศ